ฝนตกเมื่อคืนนี้ บรรยากาศฝนตกอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม FC นี่นะครับผม ฝนตกหนักฝนตกแรงเลยครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม ขึ้นมาเอาปุ๋ยกันนะครับผม ฝนตกเลย ฝนตกหนักเลย FC เอ้ย บรรยากาศฝนตกนะครับผม FC นี่นะครับ ทั้งไร่ทั้งสวนนะครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านด้านล่าง และทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม จะขึ้นมาเอาปุ๋ยนะครับผม เลยถ่ายคลิปด้วยนะครับผม <coughs> บรรยากาศฝนตกนะครับผม อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม ตกแรงเลยครับผม FC นะ บรรยากาศฝนตกนะครับผม FC ทางบ้านด้านล่างท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่ซ่องโจสายลุยนะครับขอมาจบคลิปแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ